มาเลยครับพ่อแม่พี่น้องตามชื่อคลิปเลยครับครั้งนี้ผมก็จะมาเล่นทรีฟินแบลเลอร์นะครับว่าจะชนะกุนเชอร์ได้หรือเปล่าแล้วก็แน่นอนครับว่าในโหมดนี้โหมดระดับความยากสูงสุดนะครับสู้กันที่ครับ KING OF SPORT NEW JAPAN Pro น r e โปร i n g ครับจาก j u s t i n e Day ครับไม่ใช่บุลเลตขับนะครับเดี๋ยวเก่งไป จะใส่ชุดบุลิต์ครับมาย้อนรละลึกถึงตอนอยู่ญี่ปุ่นหน่อยมาแล้วครับลิงเจเนอโรของแท้เพิ่งจัดการ <100 S 2> พี่ฟินมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับบ้านเรานะบ้านเขาก็วันจันท์ ไปไปไปมาโอ้โหอุ๊บเออเล่นขาก่อนตัวใหญ่ต้องเล่นขาตัวใหญ่ต้องเล่นขาครับต้องสู้อย่างฉลาดไม่นะโอ้ยแล้วผมไม่ได้เล่นเล่นนี้เกมนี้นานแล้วด้วยอาจจะกากะพอกับพี่ฟินตอนอยู่แจนวินเดย์ตอนนี้โอ้ บอลอาจจะเล่นเก่งกว่าเออแต่ไม่ยอมสวิงอเอซิโอเก่งย,ยังวะจะสู้ไงครับเนี่ยถ้าผมโดนพาวเวอร์บอมคือน่าจะแพ้เลยครับดูตรงแล้วดูดิเลือดแดงอนะ่ะอย่าไม่นะโอ้ชโอ้ใจเย็นท่านไอพ่นป่า มาโอ้โหโอ้โหลบทำไมล่ะกลายเป็นหมูไข่ให้เล้วท่านในโอ้โหจูกสู้ไม่ได้เลยตอนนี้จับมาโคกับที่การคนดูจะโอ้โหมันเก่งจังวะมันหลบได้ทุกท่าเลยตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวอแตกยังไม่แตกครับได้จ็บ อ้าวครับครับพังไปดูแบบนี้พังไปดูแบบนี้เออต้องเล่นที่เผลอต้องเล่นที่เผลอต้องมีเล่นที่เผลอกันมากแอคเลยแอคเลยแอคเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมมึงแอคเองลีฟรู้จังวะลงมาในงานที่คอพิงโซ นี่ได้แอคได้เวลาแอคลต้องแอคนิดนึ่งครับต้องแอรนิดนึงเราเสียเปรียบกว่านะครับเอาคะแนนแอคก่อนเตะต่อยเตะหมุนเตะโอ้ยโคตรเท่ทำไมไม่เคยเห็นทำท่านี้โอ้โหมันลีเบอร์ดีแล้วโอ้โหจะเย็นพี่ชายอ๊บโอเคอืม ừ hăm bếp hăm bếp ừ ừ sót sung let's go let's go Mà, tình chiêu ấy ồ shot cắn trọng thích liệt lõi đó. เรียบร้อยแล้วไม่ขึ้นเชือกข้นเชือกรีบขู่เ,เ,เดือนตัวแล้วตัวกันวัโอ <One. Two. S 2> oh ้โหทนได้ยังไงทนได้ยังไงเอ้อมานได้ยังไงอื วิ่งมาสับส่องเอาไว้ปุ๊บหลบหม้วนเปเล่คิกได้เปียบแล้วได้เปียบแล้วตอนนี้ได้เปียบแล้วก็เล่นงานโตเอ้เอ,อเอ้าโอ้ยโอ้ยไม่เาาอาไม่เลอย่าไปเตะกูมือฮ้ยกูไม่ไน่โอเคแก้ทนันแก้ทันนะลูกกดโชว์หนึ่งทีฟุ๊บกำกามา วัโอ oh, oh, right hey, uh ้โหแค่สองเฮ้ยเดียวอย่างนี้อยังครับยังยังม้วนมาบีสซ์ล็อกเบสบอลสไลด์วันได้แค่หโอ้โหลงเลยอ๋อลงเลยอ๋อลงเลยอ๋อซูไม่ได้ดิจับมาครับสลิงเบดต่อด้วยดรอปคลิกจับปนเธอมา จอเวเกอร์ทิ้งสองนี่หยับการพื้นการทืบตการพื้น<า>ับไปอัดกเพื่อว่าเข้าก่อนดีกว่าครับแล้วก็เล่นงานขายี้ขยี้โอ้โอ้ยพี่ชายลม Yeah. ยาใจเย็นโออโหอ้าวเหมือนว่าแล้วโอ้ย oh. <c oughs> หลังดอกใจยเย็นกับพี่ชายพี่ชายใจเย็นก่อนฮุย oh. ลาเลีย oh. ตาย1 2นช้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโอ้ต้องใช้เอฟเฟกต์พิเศษเมื่อกี้ไม่เล่นนาของจริงครับ <Okay. S 1> <c oughs> ไม่ได้โกหก อ้าวไม่สแปรหรอไม่สเปรอย่างนี้แจ้ง่ายนะบอกเลยวไม่สเปรก็แจ้ง่ายรูกขึ้นมาญี่ปุ่นต้องนายทีซิกทีนนายทีนซิกทนกดแล้วกระกันมา one เกือบแพ้ โอ้ไฮไลท์ครับมีไฮไลท์ให้ดูด้วยยังดีนี่ญี่ปุ่นต้องปิดด้วยครับวันด,ดิสันเดย์นายทีมซิกทีนยังไงบอกแล้วพรีฟรปินของจริงแต่ของจริงแค่ได้ในเกม ถ้าของจริงข้างนอกนี่ก็คืออุนเธอร์ของจริงหวา่าร่วงไหมโดนเนิฟยับเลยตอนนี้ในความจริงไม่ได้สู้ได้แล้ว